ใจเย็นท่านท่านใจเย็นก่อน
อย่าให้สิ่งเข้ามาใกล้ข้า
แฟงเดี๋ยวแฟง ท่านแม่ทำไร
อย่าลงไป ไอ้ดาวลงไป
นะแล้วก็ทำร้าย องค์มัจจุราชดำนะเจ็บสาหัสมากๆเลยนะตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย ท่าน ท่าน เป็นไรหรือเปล่าท่าน ท่าน เป็นไรหรือเปล่าท่าน
ข้าจะไม่ไหวแล้ว พวกเจ้าจงรีบกลับไป
ท่าน
ข้าจะกลับเมืองบาดาลจงรีบกลับไป จงกลับไปเจ้าได้ มีเวลายังไม่ทัน จงกลับไป
สวัสดีครับผมสวัสดีลุงป้านาละแล้วก็ PFC เนี่ยที่น่ารักเนี่ยทุกคนทุกท่านกันไว้ด้วยเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยนะครับผมแล้วก็
ช่องสิงห์สื่อป่านะครับก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
โอเคนะครับพี่ๆนะ สำหรับวันนี้นะครับพี่ๆนะผมเนี่ย ลางสังหรณ์ของผมเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับพี่ๆนะผมก็เลยชวนแฟรงค์เนี่ยมากับผมด้วยนะพี่ๆนะคือเมื่อคืนเนี่ยผมเนี่ยได้นอนนะ ผมก็นอนปกตินะผมนอนฝันแบบว่าแปลกๆมากๆเลย ผมแปลกตรงไหนที่ว่าผมฝันว่า ท่านแม่เนี่ย ทำตัวเนี่ยคล้ายๆว่า เหมือนปอบมากๆเลยนะในความฝันของผมเมื่อคืนนะ เหมือนปอบแบบว่าโดนปอบเข้าสิงเลยอะแล้วก็กินของสิบของสดของดิบแบบ ต่อหน้าต่อตาผมเลยนะ รู้สึกว่ามันเป็นรางแบบว่าร้ายๆยังไงก็ไม่รู้นะสำหรับวันนี้นะพี่ ผมก็เลยชวนแฟรงค์เนี่ยมากับผมด้วยเพื่อจะเข้าไปยังเมืองลับแลเข้าไป ตามหาท่านแม่กันผมอยากรู้ว่าท่านแม่เนี่ยเป็นอะไรไหมเวลาเราฝันถึงเนี่ยไม่สบายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับพี่ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางกันเข้าไปแล้วนะพี่นะก็ก่อนที่เราจะไปพี่ฝากพี่ๆเนี่ยคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสองคนด้วยนะครับ โอเคพี่เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าไป โอเคนะครับพี่ๆนะก็ตอนนี้นะ มากัน ใกล้จะถึงแล้วนะพี่
พ่อบอกท่านแม่
เฮ้ย
ว่าไอ้มือเนี่ยอย่ารับมันเข้ามา บอกท่านลุงด้วย ข้าจะบอกอะไรให้ เมื่อมีครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองครั้งที่สามก็ต้องตามมา
อะไรวะ
พ่อบอกไปแล้ว เมื่อมันทำผิด ยังไงมันก็ต้องมีรอบใหม่ ไอ้มือเนี่ย ข้าบอกไปแล้ว จิตใจมัน ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
เฮ้ย นี่มันองค์สัตรานาคราชนี่วะ
ข้าบอกข้าจะบอกอะไรให้ท่านมา ตอนนี้ ไอ้มือนั้น จิตใจได้แปรเปลี่ยนไปอีกครั้ง ข้าก็ไม่รู้เพราะเหตุอันใด แต่ว่า บอกท่านลุง อย่าเอามันเข้ามาในเมืองลับแลเด็ดขาด ไม่งั้น ความพังพินาศ ความบรรลัย จะเกิด ไม่ได้ความชิบหาย ท่านแม่ อย่าลืมที่ข้าบอก ข้านี้อารมณ์เสียยิ่งหนักตั้งแต่เช้าเลย อย่าลืมบอกท่านลุงด้วย ไอ้มืดเนี่ย มันได้แปรเปลี่ยนไปอีกครั้ง ข้าก็ไม่รู้ ไม่ว่า บางที น่าจะเป็นไอ้ขาว หรือองค์ศาสตานาคราช ที่จะทำอะไร กับมันบางอย่าง ข้าก็ไม่แน่ใจ ว่าเป็นพวกเขาหรือเปล่า แต่จงจำไว้ อย่าริเอาไอ้มืดเข้ามา ในเมืองลับแลอีกครั้ง
ตอนนี้เหมือนตอนนี้ผมจะเจอ
คนทำผิด เมื่อมีครั้งที่หนึ่ง
ท่านแม่ครับ
ก็ต้องมีครั้งที่สองและครั้งที่สาม
มัจจุราชดำนะ
บางคนนั้น
ที่กำลังเคลียร์กันอยู่เรื่องของไอ้มืดนะ
เราอาจจะให้อภัยได้
เหมือนว่าท่านแม่จะให้อภัยเข้าไปในเมืองหรือเปล่า
แต่ไอ้มืด มันไม่มีทาง
แต่องค์สัตตานะเอ้ยองค์
เพราะมันที่การเข้ามาของมัน
มัจจุราชดำเนี่ยเขาจะไม่พอใจนะ
เข้ามาหลอกลวง มีแต่ความอิจฉา ริษยา อยากได้อยากครอง ในสิ่งที่มันไม่มีควรได้ ไม่ว่าจะเป็นความรัก พลังอำนาจ มันอยากได้ ข้าจะบอกให้ท่านแม่ อย่าเอามันเข้ามาเด็ดขาด ไม่ว่าเหตุอันใดก็ตาม ไม่ว่ามันจะพูดเรื่องอะไรก็ตาม อย่าเอามันเข้ามาเด็ดขาด ไม่ว่า พวกท่าน จะใจอ่อน ถ้ารู้ว่าพวกท่านใจอ่อนลงมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นท่านแม่หรือว่าท่านลุง พวกเจ้าดาเนี่ยอีกสิ่ง มันไม่น่าช่วยเจรจาเลย ไม่งั้นเนี่ยท่านลุงกับท่านแม่คงไม่ใจอ่อน ความมันไลจะมาเยือนอีกครั้ง ความไม่สงบจะกลับมาอีกครั้ง เฮ้ย อย่าให้ข้าเจอมันนะไอ้มืด ข้าจะแหวก ดูใจของมัน ว่ามันมีอะไรอยู่กันแน่ ทำไมมันถึงเปลี่ยนไปบ่อยยิ่งนัก ท่านแม่เข้าใจหรือไม่ สิ่งที่ข้านั้นได้บอกไป จงจำ แล้วนำไปใช้ ท่านแม่อย่าลืมเด็ดขาด คำพูดของข้า อย่าลืมไม่แต่คำพูดเดียว จงจำไว้ให้ขึ้นใจ ข้าก็ไม่รู้นะว่าท่านแม่กับท่านลุงเนี่ย ได้เจรจาอะไรกับมัน
เราเข้า ไปกันดีกว่าไหม
ได้คุยอะไรกับมัน
รู้สึกว่าเหมือนเราจะเป็นตัวปัญหาอะไร
มันถึงใจอ่อน
ก็ไม่รู้
พวกท่านถึงใจอ่อน
เข้าไปกันก่อน
แต่จงจำไว้ จิตใจของมัน ไม่ใช่ไอ้มืด มันได้แปรเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ว่ามันจะเป็นใครก็ตาม อย่าหลงเชื่อมัน อย่าหลงเชื่อมันเป็นอันขาด ท่านแม่จงทำสมาธิต่อไป จงบำเพ็ญ บารมี จงจำไว้พวกท่านตอนนี้ ก็ยังมีแต่ความลำบาก อย่าลืม การเจริญ กายคตาสติ อย่าลืมลมหายใจของท่าน อย่าลืม เป็นอันขาด จงบำเพ็ญ บำเพ็ญตนให้เกิดประโยชน์ ทั้งตนเอง และผู้อื่น เห็นประโยชน์ส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตน แต่ข้าจะบอกอะไรท่านไว้ ถ้าท่านทำความดีแล้วทุกข์ ท่านก็อย่าไปทำ แต่ท่านก็ไม่ควรไปเบียดเบียนใครช่วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี หรือไม่ดี ส่วนเรื่องชั่ว ท่านก็อย่าทำเป็นอันขาด หากเมื่อใดที่เราพลาด เมื่อนั้น นรก กำเนิดเปรตเดรัจฉานวิสัย จะรอท่านเสมอ อย่างที่ข้าบอกไป
สวัสดีครับท่านแม่สวัสดีครับองค์มัจจุราชดำ
ข้ารู้แล้วเจ้าดา ว่าเจ้ามาเนี่ยข้าเห็นตั้งนานแล้ว ข้าก็อยากจะเตือนเจ้าด้วยไกลๆ เจ้าเนี่ยไม่น่าไปเชื่อคำพูดของไอ้มืดเลย
เป็นไรเหรอท่าน
มันได้หลอกลวงอะไรเจ้า มันได้พูดอะไรกับเจ้าเจ้าถึงไปคุยให้ท่านลุงใจอ่อน
มันมาขอผมอย่าง น่าสงสารน่าสังเวชเลยท่าน
มันเป็นเรื่องแค่กลอุบาย อย่าไปเชื่อไอ้มืดเด็ดขาด ตอนนี้ มันได้แปรเปลี่ยนไปอีกครั้ง ข้าจับตาดู ในวันที่พวกเจ้าคุยกัน ข้าจับตาลอยตามมันมาตั้งนานแล้ว ที่จริงแล้วนั้น มัน แอบไปพบกับพวกหนึ่ง ข้าก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร หรือว่าจะเป็นท่านมัจจุราชขาวหรือว่าท่านองค์สัตตานาคราช ข้าก็ไม่อาจจะแน่ใจได้
ใช่เหรอท่านวันนั้นมาคุยกับผมปกติมากเลยนะ
ข้าแอบตามมันมา ตั้งแต่หลายวันก่อน และมาเจอเข้าในครั้งนั้น เจ้าดากับเจ้าสิง ข้าก็ดู ว่ามันจะทำอะไร มันได้กล่อมอะไรเจ้ามันได้พูดอะไรเจ้า ข้าก็ได้ยินได้รู้ เฮ้ย เจ้าไม่น่าเลยทำให้ตอนนี้ ท่านลุงกับท่านแม่ ได้เสียสมาธิ ไม่มั่นใจในตนเอง
แต่ท่านลุงเขาไม่ได้อนุญาตให้เข้าไปนะท่าน
ใช่ หลังจากที่พวกเจ้าไป ข้ามาคุยกับท่านลุง ผ่านไปสักครู่ ท่านลุงก็เริ่มเอะใจ เริ่มอ่อนใจ ว่า ไอ้มืดเนี่ย มัน ไอ้นั่นจริงหรือ
ท่านเป็นอะไรเหรอท่าน
ตอนนี้ข้าบาดเจ็บ เฮ้ยเจ้าไม่ต้องรู้ว่าข้าเป็นอะไรพวกเจ้า ต้องเคลียร์เรื่องนี้ให้จบเสียก่อน ไม่งั้น เรื่องบรรลัยเรื่องชิบหายไวายวอดได้มาแน่นอน
เรื่องของไอ้มืดนี่ใช่ไหม
ใช่ เรื่องไอ้มืด
สงสั
เรื่องไอ้มืดเนี่ยมันมาแน่นอน
ยว่าไอ้มืดจะโดนมัจจุราชดำครับองค์สัตตนาคราชปั่นประสาทนะครับพี่ตอนนี้
ในไม่ช้าหรือไม่เร็ว
จากที่เมื่อก่อนเคยเป็นคนดีมาก่อนนะไอ้มืดนะ
พวกเจ้ามีส่วนร่วม พวกเจ้าก็ต้องมีส่วนแก้ไข เฮ้ย เรื่องก็มันก็จะจบอยู่แล้ว ไม่น่าเลย พวกเจ้าไม่น่าไปหลงกลอุบายของมันเลย
ตอนนี้ก็แสดงว่าองค์สัตตนาคราชแล้วก็มัจจุราชข่าวรู้แล้วสิว่า ดิมือเนี่ย ได้ทำอะไร พิธีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ องค์ซาตานาคราช และไอ้ขาว พวกเขาได้รู้เรื่อง เป็นอันที่ข้าได้ทำลายพิธีตั้งแต่วันนู้นแล้ว ข้าก็บอกไปแล้ว หากพิธีคำสาป ได้จบลงเมื่อใดได้ทำลายลงเมื่อใด ผู้ที่ไขคำสาปผู้ที่ทราบคำสาป จะรู้ตัวทันที ข้าก็สัมผัสได้เช่นกัน ในครั้งนั้น ครั้งที่ข้าได้ร่างพวกเจ้ากลับไป ไอ้เขาพยายามจะตามที่มือไป แต่ข้านั้นได้มาขวางทางไว้ แต่ดีนะ ที่ข้าขัดขวางมันเสร็จ แต่ดีนะ ที่องค์ซาตานาคราชไม่ได้มาด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ยดีมือก็คงจะไม่รอด ข้าก็บาดเจ็บ จากการที่ข้าไปขัดขวางไอ้ขาว ข้าก็มีเวลาไม่มากจึงได้ออกมาเตือนพวกเจ้า ท่านแม่เจ้าด้าเจ้าสิง
ครับ ครับครับ
เจ้าสิง เจ้ายืนอยู่ตรงนั้น อย่าพูดอย่าส่งเสียงดังอย่าเข้ามาใกล้ข้า เจ้าเคยรักษาสัจจะกับข้าไว้ จงอยู่ตรงนั้น คอยดูแลความปลอดภัยดีกว่า
ใจเย็นท่านท่านใจเย็นก่อน
อย่าให้สิงเข้ามาใกล้ข้า
แฟงเดี๋ยวแฟง ท่านแม่ทำอะไร
อย่าลงไป ไม่ได้ลงไป
เป็นไรไหมครับ เป็นไรไหม
เมื่อกี้
ท่านแม่เป็นไรไปเนี่ย
องค์สัตตานาคราชได้มา
ไหวไหมท่าน ไหวไหม
เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วโอ้หลังแทกโดนหินไปรอบนึง ไหวไหมท่าน
ไป ดูแม่เจ้าไป
ไหวไหมนะ
ไปดูท่านแม่ไปข้าไม่เป็นไรมาก ตอนนี้ ท่านแม่ก็แค่หลับไป
ออกไปยัง
ออกไปแล้ว
ผมชื่อวะคุณแม่ คุณแม่ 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 ยกยกคุณแม่ เดี๋ยวพี่
Da.
คุณแม่เป็นอะไรไป ฮะ
Punya ba. Punya ba. Punya ba.
ก้อนมาจ้ะนี่ท่านแม่ทำเขาอะทำมัจจุราชดำอะ แย่เลยเนี่ย
Gimana ba over na mi ba? Ko punya kana mi ya.
ท่านแม่ไม่รู้ตัวเลยเหรอ
Gimana over? Eh, punya ba.
ท่านแม่ไม่รู้ตัวหรอก เมื่อกี้เฉียบพลันข้าได้ไม่ทันสังเกต ข้าไม่ทันได้ป้องกันตัว
Eh. Gimana ka kita mana mi ba wa gimana ba?
เมื่อสักครู่ องค์สัตตานาคราช น่าจะได้จ้องมองเรามาสักพักแล้ว เขาใช้ช่วงชีวิตในข้าที่ข้าเผลอ ในการแย่งชิงร่าง ของท่านแม่
Eh, ma ba, mana mi ba?
เมื่อกี้นะ ข้าก็เกือบจะไม่รอดเหมือนกัน
Punya kana mi ba?
ไหวไหมท่าน ไหวไหมท่าน
ข้าก็บาดเจ็บนะ
ท่านเข้าหาดีกว่านะ ท่านนั่งพักก่อนนะ
ข้าจะไม่ไหวแล้ว พวกเจ้ารีบกลับไปเถอะ เมื่อกี้มันความประมาทของข้าเอง ข้าไม่รู้ ว่าองค์ของสัตว์ตานาคราชจะจ้องมองอยู่
แล้วตอนนี้เขายังได้มองอยู่ไหมหรือว่าไปหรือยัง
ตอนนี้ข้าได้แค่ขับไล่ไปเท่านั้น
ขับไล่ไปแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ว่าตอนนี้ องค์สัตว์ตานาคราชยังจะดูอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าตอนนี้ เขาเข้ามา ข้ารับรองด้วยว่า ข้าก็คงจะไม่รอดและพวกเจ้าก็คงจะไม่รอดเช่นกัน
ท่าน ต่อไปผมจะพกเหรียญพยัคฆ์คุณเลยนะท่าน
นั่นคือสิ่งที่เจ้าต้องจำตลอด ทำไมเจ้าไม่ทำ
ท่านแม่เดี๋ยวต่อไปท่านแม่พกเหรียญพยัคฆ์ครุฑออกมาด้วยนะ
อืมอืมอืม
ไหวไหมท่าน ไหวไหมท่าน อันนี้อาการเหมือนจะสาหัสมากๆเลยนะพี่
ข้าต้องรีบกลับไปบำเพ็ญ โอเค บุญบารมี ตอนนี้ข้าก็เหนื่อยมากแล้ว
เกิดเหตุไม่คาดคิดนะพี่ๆนะ เมื่อกี้นะองค์สัตตนาคราชเนี่ย ได้เข้าสิงร่างของท่านแม่นะ ซึ่งได้ทำร้ายทั้ง ผมนะแล้วก็ทำร้าย องค์มัจจุราชดำนะเจ็บสาหัสมากๆเลยนะตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย
Ya, masih bang.
ท่าน
Oh, masih.
ท่าน ทำอะไรหรือเปล่าท่าน ท่าน เป็นไรหรือเปล่าท่าน
ข้าจะไม่ไหวแล้ว พวกเจ้าจงรีบกลับไป
ท่าน
ข้าจะกลับเมืองบาดาลจงรีบกลับไป จงกลับไปเจ้าได้ มีเวลายังไม่ทัน จงกลับไป
ทำไงดีท่านแม่เขาไปกับน้ำแล้ว
เนี่ยป่ะ ป้ามันมีก็ว่าป่ะ น่ามันมาจุดที่ป่ะ
ตอนนี้เนี่ย มัจจุราชดำนะพี่ไหลไปกับน้ำแล้วนะพี่ๆนะ เป็นครั้งแรกของผมนะผมไม่เคยเจอเลยนะ ครั้งนี้ผมเห็นครั้งแรกนะ ท่านแม่ ท่านแม่รีบกลับเถอะไปท่านแม่
อืม เออเออเออเชื่อแล้ว
รีบกลับนะ ไป ไปท่านแม่รีบกลับเถอะ